มาบันทึกเทปชื่อมือเลยครับอะไรเจาัยพนะเ้วย้ายพอพอนะค้อพูดต่อม่ก็เริ่มครับผมวันีเราสองคนนะฮะตั้งนะครก็มาเป็นเอ้เอาไวัยอน้าวอนน่อะไร่วมบันทึกเทปเจา ชนมาพันษา5ธันวามรัทก็ได้มาเปหลพออม่พวกเราสคนก็เป็นตัวแทนของบริษัท e x c d i o นะครับบมาบันทึกเทปวัลพครับเรื่องในวโรกาสเฉลิมะชมมพัรษาทรบรอบ5ธัวาคมนะครับวันนี้ก็ขอให้พระองค์มีมาชมวันทา่และขอให้ส